เฮ้ย 5 ดาว
เอ้ย ใช่ปะ
5 ดาวแล้ว
รู้สึกเลยอ่ะ
5 ดาว 100% เฮ้ย 5 ดาวอีกแล้ว
อุ้ย แม่งชัดมากเลยอ่ะเนี้ยมันชัด
มันชัดจริงๆบอกแล้วปีก
สองสามสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าสู่พี่ชิด
สวัสดีครับทุกคนเราสู่พีชี่ Channel พี่ชิดพิชชี่นะครับผม
Channel นะคะพี่ชิดนะคะ ฉันจะบอกว่าตอนแรกว่า
ว่า
หน้าโล้นจริงๆด้วยว่ะช่างมันเถอะ
หน้าโลนที่เป็นไงวะคล้ายๆหัวโลนป่ะ
คล้ายๆนะคะคิ้วก็ไม่ได้เขียนก็จะดูโล่งๆหน่อยก็วันนี้จะเป็นคิราแก้คันค่ะทุกคนแต่วันนี้จะไม่แก้คันตัวเองค่ะจะให้พีชชี่มาแก้คันให้นะคะ
มาเกาให้อะ
อันนี้เป็นสกอร์ที่เก็บมาทั้งหมดประมาณเกือบๆ1 เดือนค่ะต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้ Summoner War แจกเยอะมากเลยค่ะแจกเยอะมากนะคะรวมๆวันนี้ก็
ก็ แจกเยอะ โอ้แต่แสงมืดแอะไปเปิดหมดแล้วเนี่ย
แต่
รีเจนแสงมืดนี่หมดตลอดใช่ไหม
รีเจน แสงมืดไอ้พวกนี้ก็คือเน้นความสดใหม่นะคะแต่ว่าอันพวกนี้
ความสดใหม่
ก็ยังสามารถดองได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะมี
ดองก็เค็ม 3 อย่างนะ
ส้มสามอย่างก็ประมาณเกือบ300อยู่นะคะก็
4 อย่าง ก็นี่เท่าไหร่เนี่ย34 34 54 54บวกกับ10 100 271
ก็
ใช่ปะ
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นเราเปิดเลยดีกว่าตอนแรกกะจะรอว่าเดือนหนึ่งมันจะได้เยอะขนาดไหนแต่ก็เปิดไปเลยแล้วกันเพราะช่วงนี้มอนใหม่ก็เข้ามานะคะแล้วมันก็มีกิจกรรม4 แถม1ไม่ถึงเดือน
อูปีกม่วง2 อันเลยว่ะ ไม่ถึงเดือนเหรอ โอ้เดี๋ยวนี้เกมมันแจกเยอะจริงๆนะครับผม
ใช่ใช่นี่เกมแจกเยอะมากเลยค่ะก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็อาจจะได้เพิ่มกัน
อยากได้ท่าไหนก่อนเพราะว่ามีปีกม่วงอยู่
ก็ถ้าพีทบอกว่า อยากได้ธาตุน้ำก่อนเพราะว่าต้องการริวน้ำกับพับเผ็ดน้ำนะคะไปเลย
พับเผ็ด พับเผ็ดนี่เผ็ดมากแค่ไหนครับระดับไหน
ไปเถอะไปมันได้เหอะ
อ๋อโอเค
แล้วก็จริงๆมีเหตุผลหนึ่งที่จำเป็นต้องเปิดให้ได้ก็คือพาวอะซื้อแพ็คสกอร์5ดาวแท้ไม่ซ้ำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่น่าผ่าน อ๋อก็เลยต้องหาเปิดตัวกากๆออกไปก่อน
มันเลยต้องเปิด ใช่ใช่ก็เลยเหมือนต้องเปิดออกไปก่อนนะคะแล้วก็จริงๆแพ็คนั้นอาจจะไม่ได้เติมเลยแต่เหมือนโดนพี่นิกจาก
แล้วก็
Class Top Up นะคะยุยงเล็กน้อยนะคะแล้วก็เหมือนแฟนเพจอ่ะก็เป็นเม้นในช่องที่แล้วไปว่าแบบให้เปิดเลยให้เติมเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะเฮ้ยต้องปั่นนะก็มันยังไม่ได้ตัวอะไรเลยไง
ยุยง ใช่ปะ ไม่ใช่ แค่แหลกเฉยๆก็ใช่มันเป็นธาตุน้ำครั้งแรกแพ็คก็จะขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าน้ำครั้งหน้าแหลกก็แปลว่าใช่ใช่ป่ะอย่างเงี้ยมันก็เป็นหลักการอย่างนั้นป่ะ
ไม่มันปีกม่วงจะไม่เหมือนกัน
อ้าวเหรอ อ๋อ
ไม่น่าใช่พิวไหวพิวไหวดังใส่น้ำเหมือนเปิดการเปิดสกอร์น้ำนะผม
ไม่ใช่ พริ้วไหว ไม่อยากจะพริ้วไหวเลยขอแบบตึงๆตึกๆได้ไหม
ตึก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 นี่หัวใจแบบหัวใจเต้นปะตึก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 
คนที่ไม่มีพฤติกรรมที่ดีในการให้เปิดสกอร์ก็คือคนที่ไม่เก็บมอนมานะคะทุกคน
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มันสามารถเปิดได้แต่แค่อาจจะหน่วงไปนิดนึงนะครับ
จะมาดูกัน งั้นนี่ว่าเรียกว่าคิราแก้คันประจำเดือนธันวาคมนะคะ
ประจำเดือนนี่ที่เป็นเหม็นมะ
เหมือนถ้าจำไม่ผิดช่วงเดียวกันของปีที่แล้วช่วงนี้ได้ใบสันแสง
<laughs> จนแสงเหรอ
ใช่ใช่ที่มาเปิดรีวิวแพ็คใหญ่ได้ใบสันแสงวันนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือตอนรีวิว5 ดาวแท้
นี่วันนี้เอา ดาวม่วงมาเลยแล้วกัน
น้ำม่วงตัวอะไร
เฮ้ยแหลกว่ะ
แหลกปะแหลกแบบแหลกเยอะอยู่นะ
ใช่ปะวะ อ๋อเพราะว่ามันแพ็คขึ้น
อ๋อแต่รู้สึกได้เลยทุกคนว่ามันแหลกอ่ะ
แหลก แต่ไม่ใช่ ใช่มันแหลก แต่ยังไม่ใช่แบบจะตัดซีนเนี่ยมันจะแบบเวลาสีม่วงเนี่ยมันจะเหมือนจะตัดซีนเว้ย
จริงเหรอมันจะดูออกเลยใช่ปะ
ใช่แต่ต้องแหลกไปก่อนเพราะบางทีมันสับมันหลอกเราได้เว้ย
แต่จริงให้มันหลอกเราให้ดูยากๆก็ดีนะถ้ามันดูง่ายไปเลยมันก็จะกลายเป็นไม่มีความลุ้นเลยที่เวลาฟ้าผ่านะคะ
ใช่แต่ถ้า เราเปิด scroll ทุกวันเนี่ยมันก็จะแบบรู้เลยอ่ะ
นี่จำไม่ได้เลยว่าตอนที่เปิดได้โฮลี่แสงกับองค์โยกิมืดมันแหลกแบบไหน
มันก็มันแหลกอยู่ทุกครั้งที่ผ่าอยู่แล้ว
เหมือนพอมันเปิดแค่ใบเดียวอ่ะมันเลยเป็นความรู้สึกแบบเปิด อ๋อแสงมืดใช่ปะ
ยังไงก็แหลกเพราะว่าแพ็คจะขึ้นแพ็คอเวกสี่ดาวแสงมืดหรือไม่ก็เป็น 5ดาวแพ็คเดมอนอะไรประมาณนั้น
ตอนนั้นน่ะตอนที่เปิดแสงมืดแล้วเด้งขึ้นมาเป็นกระดุกกระดิกแบบตีนองค์เงียวอ่ะก็ยังคิดอยู่เลยนะว่าสงสัยน่าจะแบบ
คินคิ
กินคีหรือเปล่าหรือองค์เงียวหรือว่าอาจจะเป็น
อ๋อ ต้องคินคิดิเพราะว่าเปิดแสงมืดไม่หรอ
โอนิชิ ใช่ใช่หรืออาจจะเป็นโอนิมูชะคือตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรเยอะไง
มันก็ต้องสองอย่างดิคินคิไม่คินคิก็ต้ององค์ยังคีแล้ว
ไม่แต่ฉันน่ะเป็นคนที่ประเภทแบบได้อเวกด้วยไงแบบบางทีก็เลยแบบคิดว่าเป็นแบบ
อ๋ออเวก
คือไม่ได้เตรียมใจมาเลยว่าจะเป็นโอนิมูชะนึกออกใช่ปะ
เอาเป็น แต่เป็นคินคิก็ยังดีอยู่ดี
ไม่เอามีตัวหนึ่งแล้ว
สองตัวก็กันมาสองตัวเลยไง
ไม่ไหว ลุ้นไม่พอ
หรือไม่พอก็ฟาร์มได้ครับจ้าง autopilot ฟาร์มได้ครับผมถ้าไม่มีเวลาเอ้ยแหลกกระตุกวะ
ใช่นะคะ ถูกปะ
ไม่ใช่
ชิโรบต้านะคะ
ชิโรโบต้าชื่อแม่งก็ได้
เรียกพี่อย่างงี้ป่ะชิโรโบต้าน้อยอันเนี้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ผิวมากผิวมาก อาจจะแหลกเพราะว่ามอนมันไปเกิดในนี่ไง เกิดในคลัง
ก็ถือว่าเป็นการหลอกตัวเองเข้าไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะเปิดกันแค่แบบ
คิดว่าเราจะได้สักตัวไหม เปิดธาตุลมเล่นนะ
ควรจะได้สักตัวนะพารู้สึกว่ามันน่าจะได้สักตัวเป็นความรู้สึกลึกๆเพราะว่าเกมนี้พาวบอกตรงๆว่าพาวไม่อยากเปิดเยอะขนาดนั้นในทีเดียวค่ะแล้วก็ ไม่อยากแบบตั้งความหวังเยอะอะ
การน้ำตกน้ำตก
<laughs> ไอ้นี่คือมีทุกสูตรเลยนะคะย้ายท่องย้ายแท่นพาวนะตั้งแต่เปิดมานะที่ได้แสงมืดเยอะๆเนี่ยไม่เคยย้ายแท่นเลยนะเว้ย
หายแท่น แล้วไม่ผ่าเยอะจังอะ
อยู่ ไม่มีสูตรไม่มีแนวไม่เคยเลิกแนวไม่เคยย้ายแท่น
อยากจะเปิดตอนไหนกูก็เปิด
อยากเปิดตอนครบปุ๊บก็กดปั๊บนี่คือนิสัย
ไม่อดูบิทเนี่ยถ้าตัวดีนะ
เอ้ยดีดีดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้อนุบิสลมยังปั้นไม่ได้เพราะว่า
มา skill ไม่พอ
skill ไม่เต็มนะคะ
ทั้งที่ ID มอนเยอะขนาดนี้แต่
ยอดเยี่ยม
skill มอนไม่ค่อยเต็มเลยนะ
สีดาวน้อยมากไอ้นี้ก็จะค่อนข้างเหนื่อย
แล้ว เจ้าของเก่าเอาไปกินหมดปะ
เจ้าของเก่าเขาน่าจะไปแลกแสงมืด
เอาไปย่อย regen เฮ้ย 5ดาว
เอ้ย ใช่ปะ
5ดาวเรา
รู้สึกเลยอะ
5ดาว 100% เฮ้ยตัวใหม่ด้วย
ช่องนี้สำหรับการเปิด
เฮ้ยไอตัวนี้เนี่ย
มายากลลมได้ทุกไอดีที่มาเปิด
มายากรลงทุกไม่ทุก ID พี่ ID พี่แบงค์ไม่ได้
เอาจริงเหรอ
ID พี่แบงค์ 2,000 กว่าใบไม่ได้มายากรลมแม้แต่ตัวเดียว
โชคดีมากเลย
แล้วมายากรตัวเดียวที่ออกของช่องเราก็คือไอทานี้
มายากลลมคือตอนนี้ไม่มีอะไรออกเลยนอกจากตัวนี้นะคะทุกคน
ติดบั๊กครับผม แล้วมันเก่งเหรอวะที่เราเปิดให้ไปทุก ID เนี่ยและ ID ละ2ตัวเนี่ย มี ID น้องเบนซ์
ไอดีละสอง จะไม่เอาแล้วนะพี่ไม่เอาแล้วนะ
ID พี่บูมเอ้ยพี่บูมปะ
พี่บูมก็ได้สองตัวปะไม่ได้สองตัวได้ตัวเดียวเหมือนกัน
อ๋อนั่นมันคาดิช
มีน้องเอาคดีได้สองตัว
ปะวะ ใช่ใช่มันมีคนได้2 ตัวพี่บูมก็ได้ตัวหนึ่งตัวนี้
น้องเบนได้สองตัวพี่บูมตัวหนึ่ง ตอนนี้เท่ากับว่าตอนเราเปิดอีนี่ได้6ตัวนะแล้วไม่มีธาตุอื่นเลยที่มาเกิด NTR นะตลกมากไหม
สุดยอด งั้นเราเลิกดิวแล้วกัน โอเคนะครับทุกคน
เย้
มายากรหุ่นเชิดนะครับผมธาตุลมนะครับหรือ Puppeteer นะครับผม
ได้แล้วนะคะวันนี้คุ้มแล้ว skill ทำอะไรได้ก็
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะคะ
จำได้ว่าลดเกรดเข้า turn เมื่อทุกครั้งที่มันเข้า turn จะลดเกรดตัวที่ เกรดเยอะสุดของฝั่งตรงข้าม ลด 20% มั้งแล้วติดใบด้วย
ทำให้เหมือน turn order มั่วอย่างงี้ปะ
ใช่ทำให้มั่ว
ทำให้ turn order มั่วหลังๆ Summoner War อ่ะพอออกตัวมาเริ่มเป็นตัวที่เล่นยากขึ้นเรื่อยๆรู้สึกเลยว่า
ส่วน skill 2
skill อ่ะเหมือนมันเยอะแล้วอ่ะมันก็เลยมีความซับซ้อนขึ้นเลยอย่างพวกองค์เมียวจิอ่ะ
เกม ใช่
ก็ซับซ้อนนะเอาจริงๆแต่ละ skill ของเขาอ่ะ
ใช่
ไปต่อค่ะไปต่อ
ก็ไฟเล่นๆขำๆครับ
ถ้าก็ไป
ไม่มีปีกม่วงอีกเลยอ่ะ
ปีกม่วงเยอะ
อ๋อปีกม่วงมาจากแพ็คด้วยไง ไอแพ็ค 5ดาว
แพ็คยังไม่ได้กดรับมันได้เลยเหรอปีกม่วงอ่ะ
เอ้า ยังไม่ได้รับสกอร์มา อ๋อเออว่ะ
ทุกคนฉันจะต้องทำอีกคลิปหนึ่งรีวิวสักแพ็คดังนั้นทุกคนรอดูกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ25นี้คริสต์มาสนะคะคริสต์มาส
อ๋อ
night หลังจากอารีนา3ทุ่มเรามีนัดกันที่ช่องพีชี่เปิดสกอร์แสงมืดไอดีพีชี่นะคะ200กว่าใบนะคะเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ 210 กว่าใบแน่นอนครับผม ตอนนี้ก็ 210 นิดๆละ
น้องบาร์ โคตรเก็บบอลไฟเลย
เก็บมาจะครบ1ปีแล้วครับ ขาดอีกไม่กี่วัน
ที่มานะรอบหน้าพี่อย่าเก็บแสงมืดเลย
ก็ครั้งสุดท้ายละ สัญญากับตัวเองอะจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะเปิดพร้อมกับสกอร์ส้ม
จะไม่ดองอีกแล้วนะใช่ไหม
เราจะเปิดสกอร์ส้ม
เปิดทุกครั้งที่ได้
ไม่ได้เปิดทุก
นี่สู่จากคนที่ได้เยอะๆนะ
ไม่ จะเอาจะเก็บมาอย่างละ10ใบ20ใบ30 ใบเปิด
อ่ะแต่ขอร้องอย่าดองแบบนี้คือ
ไม่ดองแล้ว
มันไม่เอาแล้วพี่ความหวังคนเราแม่งแบบ
เดี๋ยวอาจจะได้เยอะก็ได้นะ ไม่เล่น
มันโอเคมันอาจจะได้เยอะแต่ไม่ได้แปลว่าครั้งหน้าเราต้องตั้งความหวังแบบนี้อีกนึกออกใช่ปะ
ครั้งที่แล้วไม่เข็ดเหรอ ต้องถามอย่างนี้ก่อน
มัน คือเจ๊ไม่เห็นด้วยกับการที่คนเราจะต้องหวังอะไรกับชีวิตขนาดนั้นแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับคอมทูอาร์ตอะนึกออกปะเจ๊ไม่ชอบผิดหวังอะไม่น่าเล่นเกมนี้ได้อะตรงๆอันนี้ได้ปะไม่ใช่ใช่ปะ
ใช่ แต่เล่นเกมนี้ต้องมีความหวังนะเว้ย ไม่งั้นจะเล่นไปทำไม
ใช่ใช่
ถาไม่หวัง
รู้ป่ะทุกค้รั้งที่เจ๊กดแสงมืดอะเจ๊ในคีหัวเจ๊คิดอย่างเดียวเลยผ่าแล้วสี่หรือห้าดาวคิดอย่างนี้ทุกครั้ง
จินตนาการ imagine ขึ้นมาให้เห็นภาพเลยว่าออกมาเป็นตัวนี้สีดาวหรือมันจะออกฟ้าผ่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือในหัวกดแสงมืดทุกครั้งคือการผ่า
นี่แสดงว่าคิดอย่างงี้มันทำให้ผ่าบ่อยเว้ย
ไม่รู้แต่ว่าก็ผ่าบ่อยจริงๆที่อวดพีทก็ทุกวันทุกวันที่ได้อวดก็คือ
คิดอะไรก็อย่างนั้น อ วดนะครับผม เพราะว่า
พอไม่ผ่าติดกันสัก3ใบก็เริ่มแป้วๆแล้วค่ะ
คือตั้งแต่พาวมาตั้งแต่ปี 2020 อะ ก็จริงๆก่อนหน้านั้นนะผมไม่ได้ใส่มือมาประมาณปี2ปีเว้ย แต่ส่วนพาวมาอีกเนี่ยมันก็ต่ออายุผมมาอีก 2-3 ปีเหมือนกัน
ในขณะเดียวกันที่พาวอะเล่นของตัวเองอะกดมาได้5ตัวแล้วอะภายในเวลาแค่ประมาณ2ปีอะทุกคน
กดไปได้ 5ตัว นั่นแหละครับสุดยอด
แล้วพาวอะไม่ได้เติมแสงมืดด้วยนะพาวนั้นน่าจะเติมแพ็คใหญ่สักทีซึ่งแพ็คใหญ่มันก็อาจจะมีแสงมืดแถมมาแค่แบบ3ใบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่3 4 4 ใบหรือเดี๋ยวนี้เยอะขึ้นด้วยนะ
ก็เอาง่ายๆถือ ใช่เอาง่ายคือพาวไม่ถือว่าเป็นคนไม่เติมแสงมืดเลยแต่ก็ได้มาด้วยตัวเองนะคะ
ด้วยตนเองแต่ขอเฮลบางทีก็ไม่ไต่สุดยอด
แต่ว่า ถ้าไม่ลืมก็ไต่
ส่วนมากไม่ได้ลืมหรอกแต่ไม่ไต่
คนเรา ไม่ว่าง ทุกคนก็รู้ว่าหอเฮลมันกินเวลาชีวิตขนาดไหนแล้วพาไม่มีคีตะแสงเว้ยมันลำบาก
ใช่ ลำบาก
ทุกแต่ที่ไต่มาได้ขนาดนี้ก็คือเหนื่อยอยู่แล้ว
แต่คิตะลมดิ
ใช้กีตาไฟอยู่ตอนนี้5ดาวด้วย
ลมดีกว่า
5 ดาวด้วยใช
5 ดาวด้วย มันก็ลำบากดิทำไมไม่ยอมขึ้น6ดาวตัวที่ใช้งาน
่ ไม่มีวัตถุดิบขึ้น 6ดาว
แล้ววัตถุดิบเอาไปไหนหมด
ปั้นมอนซี
เอาไปมาซีเป็น
เล่นซีเล่นเป็นซี player ที่ขี้เกียจเล่นช่วงนี้
ซิก player ที่ดีที่ขี้เกียจเล่นด้วย หัวกิวไม่ได้ยินนี่คงพิจารณาเตะออกได้เลยนะ
เรียกว่าตอนนี้คือโคตรไม่มีประโยชน์เลยต้องทำรูปกิวให้บอส
ทำลูกกิวให้บอสโอเคนั่นมันประโยชน์กับกิวที่อยู่ไหมครับ
มีประโยชน์อยู่แค่ว่าช่วงนี้มันก็จะแบบงานยุ่งมันก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าปั้นมอนซีจริงๆ
หาเยอะนะแต่ ยังก็ได้ตัวหนึ่งอ่ะก็เอ้ย
มันชิลแล้วไง
อ๋อนึกว่า5ดาวนึกว่าเป็นลิตร5ดาว
ไม่ใช่ พี่ก็งงอยู่พี่ดูอะไรวะไม่แต่คือตอนนี้รู้สึกว่าแบบมันนี้พอมันได้ไปแล้วตัวไม่ซ้ำอ่ะมันเลยค่อนข้างชิลค่ะมันก็เลยไม่ได้คิดมาก
ดูผิดเมื่อกี้ ชิวก็ชิวแล้วอ่ะเปิด scroll แค่นั้นได้1ตัวก็คุ้มแล้วแถมไม่ตัวไม่ซ้ำด้วย
ใช่ใช่ใช่ ได้ตัวใหม่ด้วย
พิเศษให้ได้ตลอดเลยนะพวก5ดาวแบบตัวแบบดูตัวนี้ตัวนั้นเนี่ย
เจ๊สงสัยใช่เพราะว่าพีชี่เปิดให้พังแต่นานะใช่ปะแล้วก็แบบหลายๆตัวดีๆเลย
สมัยนู้น
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ใช่แต่แปลกๆนะ
เอ๊ะ มันมาช้ามันมาช้า
มาช้า
มันมาช้า
อ๋อเป็นโอนิ
มึงไม่มาเกิดตอนที่กู up skill องเกียวคี
เอาไปด่ามันอีก
รู้ไหมว่าหนึ่งตัวที่ได้อะเทียบเท่าหนึ่งเดวิมอนแต่
ตอนนั้นเอาเดมอนไปกินกี่ตัว
ตอนนั้นอะเปิดเยอะมากเปิดโอ้โหทั้งคินคีทั้งองเกียวคีพากินเดวิมอนเกือบหมดอะค่ะเพราะว่าใช่เพราะว่าหินมโนอะเปิดตอนที่มีองเกียวจิองเกียวคีอง
เกือบหมด องเย
โอนิมูชะไม่ได้เลยไม่ออกมาเลยนะคะก็เลยแต่รอไม่ได้เพราะว่าองเกียวคีมันรอไม่ได้ไงมันเป็นตัวที่รอไม่ได้จริง
องโอนิมูชะ ก็ล่าสุดก็ทำให้จบแดงแบบเล่นมั่วๆก็จบแดงได้
ๆเอาจริงๆยังไม่รู้เลยว่าเก่งขนาดไหนเล่นแล้วรู้สึกว่ายังเล่นไม่เก่งอาจจะเป็นเพราะตัวเองไม่ได้เป็นเพราะน้องอะแต่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกันก็
บางทีมันลงไปมันฝืนไปหน่อยพี่ก็พยายามฝืนมันลงมันก็ไม่ค่อยดีก็อยากเล่นไง
แล้วทำไมถึงฝืนอะ อยากเล่นนะคะ
เพราะดีตัวเองไม่มีครับเลยก็ต้องเล่นไอดีคนอื่น
ที่เป็นคนอื่นอะพี่เหรอแล้วเมื่อก่อนเฉพาะที่พูดว่าพี่เป็นคนอื่นพี่ไม่ยอมแล้ววันนี้พี่มาพูดเองอะนะ
มันก็หมายถึงแทนแล้วใช้คำว่าไงเล่นไอดี
แย่มาก
พี่สาวอย่างเงี้ยมันก็พูดมันก็แปลกๆป่ะก็ต้องบอกว่าเล่นไอดีคนอื่นดิ
แล้ววันนั้นพอพาพูดว่าเป็นคนอื่นอะไม่ยอมไปถามว่าเป็นคนในครอบครัวเรียกว่าเป็นคนอื่นได้ยังไง
มัน ไม่เหมือนกันอันนี้มันเป็นการใช้คำพูด
ใน stream พี่บูมฉันจำได้ ฮะ
เขาจะทำการคำพูดป่ะ
พี่วันหลังจะว่าจะเขียนคิ้วมา stream มาอัดคลิปดีกว่าวะพอมันขาวแล้วแสง
ต้องถามเวลาถามคนดูแล้วให้คนดูเม้น
คือพอแสงมันเข้าอย่างเงี้ยแล้วพอไม่ได้เขียนคิ้วอะจริงๆฉันเป็นคนมีคิ้วนะทุกคนแต่ว่า พอมันไม่เขียนแล้วแสงมันตกอะมันดูโล้นไปเลยอะ
แต่คนดูบอกว่าคิวน้อยแน่เลย
ทั้งที่จริงไม่น้อยนะเห็นปะ
ไม่พี่หมายถึงคิวภาษาอังกฤษ
<laughs> ช็อต feel เลยเมื่อกี้คิ้วอย่างนั้นอะแย่มากพี่ชี่เปิดให้ได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้เลยเป็นการขอโทษ
เป็นการขอโทษ
เปิดตั้งใจหน่อย
apology summon อะนะ
apologize
อ๋อมันต้อง apologize เหรอ
ไม่ดิ apologize แปลว่าการขอโทษว่าถ้า apology
ใช่ apology คือการ
การ apology อะการขอโทษ apology
apology summon ไง
เอาเป็นว่าเปิดให้มันได้5 ดาวอะ
เป็นการเปิดสกอร์ด้วยขอโทษ
แต่คือโง่แกมมาทั้งคู่ก็ไม่ควรจะมาเถียงกันเองเพราะไม่มีทางได้คำตอบอะ
ไม่ <laughs> ได้คำตอบ
เออ แย่มากอะ
ผมว่าตอนเรียนพวกแกมมาพี่ไม่เคยรู้เรียนรู้เรื่องอะนะ
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเหมือนกันดิ
พี่เพิ่งพอมารู้เรื่องตั้งแต่ตอนอยู่บอสนี่แหละ
แค่เครดิตนะคะ บอสไทยแลนด์ English School
แต่ก็ไม่ รู้เรื่องแบบถูกต้องนะก็
มันก็
รู้เรื่องเพราะ Google นะ
ไม่แต่อยากจะแชร์ทุกคนว่าอย่างเรื่องภาษาค่ะไม่ต้องกลัวที่จะใช้เพราะสุดท้ายแล้วภาษาหน้าที่ของมันคือการสื่อสารการ communicate ดังนั้นหลายๆคนโดยเฉพาะคนไทยอ่ะมักจะมีค่านิยมที่ว่าภาษาต้อง grammar เป๊ะสำเนียงเป๊ะจริงๆไม่จำเป็นค่ะทุกคน
จริงๆแค่สื่อสารให้รู้เรื่องก็พอ
คือแค่สื่อสารให้รู้เรื่องนั่นคือทำหน้าที่ของภาษาแล้วอย่าไปกังวลที่จะใช้มันนะคะอย่างพีชี่อ่ะตอนแรกอ่ะเออใช่ใช้ถูกก็ดีอย่างพีชี่ตอนแรกที่ย้ายไปบอสอะค่ะก็คือไม่ได้ภาษาขนาดนี้อันนี้คือพอมันใช้ได้มีความเคยชินมากขึ้นได้พูดได้อ่านได้ความคุ้นเคยอ่ะมันก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น
แต่ถ้าใช้ถูกก็ดีไง เฮ้ย
ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ๊เห็นในนั้นไงมันเลยดูตุกหน่อยนึง เฮ้ยพียังไม่
อ๋อ มันตกเหรอในภาพอ่ะไม่ตกดิ
ทำไมมันได้น้อยมันไม่ได้ตุกแต่ว่าเหมือนเราหันไปเห็นในจังหวะที่มันปักขึ้นมา
แต่ถ้าเปิดในโทรศัพท์ยาวตกแน่นอน
ตุกทุกดอกบอกเพื่อนกันนะคะ
เดี๋ยวจะบอกพี่ริวว่าตกตกพี่ริวก็บอกตกตกทุกใบแล้วสุดท้ายก็ตกจริง
จริงเหรอ
แล้วไปองค์เงียวคีอ่ะโอ้โห
จริงเหรอ
แล้วก็เกิดลิงตีฉาบ
อะไรนะจู่โจมจู่โจม
โจโจ้ไม่โจช่องโจช่องอะไรไม่หรอไม่รู้
เอาไปอย่างนี้เหรอ ชื่อฟังเป็นจู่โจมจู่โจมอ่ะเจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ฟังไม่ออก
แต่ว่า
แต่ตลกจริงๆ
แต่ตอนที่พาเปิดได้องค์โยคิอะพาจำได้เลยว่าพาแบบ
จิตลั่นบ้านนะ
วิ่งขึ้นมาใช่ปะ
แล้วพี่ก็อาบน้ำอยู่
ไอ้เอาน้ำอยู่แล้วก็บอกว่าอะไรนะ ได้แสงมืด5 ดาวอีกแล้วอะไรอย่างงี้เพราะช่วงนั้นมันเพิ่งได้โฮลี่เบอร์รี่แสงไปแป๊บเดียวทุกคนแบบแป๊บเดียวเลยไม่ถึง1 เดือนค่ะ แต่ตอนได้โฮลี่เบอร์รี่แสงอ่ะก็วิ่งขึ้นมาบอกที่ห้องแล้วพี่ชี่ก็หันไปแบบดีใจแต่พอรู้เป็นโฮลี่แสงพี่ชี่ก็เลยแบบ
ใช่ เราก็งั้นๆอ่ะอ๋อตัวอะไรก็ไม่รู้
อ๋องั้นอ่ะ เออแต่องค์โยคิอาบน้ำอยู่เป็นไง
เป็น เอปป้า ปะ โอเคคีก็กำหมัดนิดหน่อยถ้าก
อาบน้ำอยู่ด้วูยนะ
ไม่ได้นะถ้ากูไม่ได้นะ ไม่ยอม
แต่ได้องค์โยคิมาแล้วรู้สึกแบบ
ขี้โกง เฮ้ย 5 ดาวอีกแล้ว
อุ้ย แม่งชัดมากเลยอ่ะอันเนี้ยมันชัดจริงๆโอ้ยซ้ำคู่แต่พี่บอกว่าพี่ปีของเจ๊ไม่ซ้ำคู่ไง
มันชัดจริงๆบอกแล้วปีกม่วงมันชัดเฮ้ยซ้ำคู่อ่ะ ตก เอาไปให้จานนท์เนี่ยจานนท์กินตัวนี้ไปแล้ว
แต่พี่บอกว่าพี่เปิดไม่ซ้ำไงปกติคู่
โอ้มอนขาดกี่ตัวพ่อคุณแม่คุณ
เออเอาจริงบอลขายไม่เยอะค่ะ
มันขาดน้อยขนาดนี้มันก็ต้องซ้ำไอดีพีก็เริ่มซ้ำยับแล้ว
เปิด อะไรแล้วคนอิจฉามากกว่า
องค์เมลแน่นอนครับ
องแมว
เฮ้ยแต่ก็เก่งคู่นะเป็นเมตาอาทีทั้งคู่เก่งทั้งคู่นะครับสองตัวนี้
เอาองแมวมา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ก็ องค์เมียวจีท่าน้ำนะครับ
เย้ อุ้ยสกอร์แค่นี้ได้2 ตัวคุ้มมากแล้วค่ะแต่มัน
มีเรื่องโดเรมอนนั่นน่ะตัวนี้
วะชิซุกะนะ
นางเอกเลยตัวนี้
แต่มันกระตุกในเลเวลแบบ มึงใช่อ่ะ
มันใช่ไงเอาไปกินเลยฮะ
มันใช่อ่ะทุกคน กระติกกระติก
กระติกกระตุก
กระตุกแบบไม่หล่อ
กระติกนี่เอาไปกินน้ำเฮ้ยทำไมมีอะไรไม่ปั้นเพียบล่ะ
แล้วให้ดูว่ามี5 ดาวอ่ะยังไม่ได้ปั้นเยอะมาก
นี่ คือไม่ซ้ำใช่ไหมที่ล็อกไว้น่ะ
ไม่ซ้ำหมดเลยที่ล็อกไว้คือไม่ซ้ำทั้งหมดนะคะ
งั้นกินตัวนี้ใช่ป่ะ
อีดอก
อ๋อโอเคโอเคโทษ
เลือกให้ถูกตัวก่อนนะ
โอเคชิสุ
เอาไปซื้อใหม่
เฮ้ยน้องไม่ท้าที่ให้เอกอะ
สู้ได้นะ
ไม่สู้หรอกเสียเวลา
ไม่เอานี่อัดคลิปอยู่เว้นอย่านะฉันอัดคลิปอยู่เออต้องแลกดีไม่แลกแล้วจะแลกมาทำบ้าอะไรล่ะพี่ชี่
เราต้องแลกด้วยฮะ
มันอยู่
พี่ชิดเหรอ
เฮ้ยวันนี้ดวงดีว่ะ
ลงดีนะได้2ตัวคุ้มมากแล้ว
ได้2 ตัวสกอร์แบบ
ถึงจะซ้ำตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าการซ้ำเนี่ยปกติ
กระตุก เป็นเรื่องปกติค่ะใช่ใช่
เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าสำหรับไอดีระดับมอนขาดประมาณ 10-20 ตัวปะไม่น่าเกิน
ไม่ถึงด้วยมั้งไม่ถึงด้วย
แต่เมื่อกี้โอ้ถ้าน้ำ2ตัวทำไมไม่เป็นริวน้ำเนาะ
ใช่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 ไม่
อ๋ออันนี้ตัว
ตกใจหมดเลยตอนเห็นดาบแบบมัน
ก็เราไม่ค่อยเห็นภาพนี้เท่าไหร่ไง
เออเราไม่ค่อยเห็นภาพนี้
มันยังเป็นใหม่ตัวใหม่ๆอยู่
ทุกคนแต่เมื่อกี้จังหวะที่มันได้เป็น5 ดาวอ่ะมันดูออกมันออกแบบรอ cutscene อ่ะทุกคน
มันดูออก มันก็บอกแล้ว คือถ้าเราไม่หลอนไปเองอ่ะมันดูออกแล้วเซนเว้ย
เอาจริงๆนะอันที่มันไม่ใช่ดาวอ่ะมันก็ดูออกว่ามันไม่ใช่แต่บางทีเราหลอนเหมือนแบบว่า
ใช่ บางทีเราหลอนเนี่ยเพราะว่าเราอยากได้ไงคนมันอยากได้โฟกัส
อยากได้อ่ะเออ แบบใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ย
เราจะจินตนาการแม่งแหลกปะวะ
เออ
เราจะแบบสับสนในตนเองไปหมดเลยนะ
ทั้งที่จริงแม่งไม่ใช่เลยเว้ยทุกคน
ใช่ พอใช่เนี่ยบทไทยเราก็รู้เลยเราก็จะพนมมือขอพร
เออ
เราต้องรีบพูดชื่อมอนตั้ง สามครั้งให้ได้เว้ยมันจะได้ตัวนั้น
จริงเหรอ
เหมือนกันดาวตกอะเวลาดาวตกใช่ป่ะมันก็มีความเชื่อว่าถ้าเราขอพรให้พูดสับ
อ่า
พูดขอพรที่อยากได้เนี่ยสาม
อ่า
ครั้งติดต่อกันก่อนที่ดาวตกจะหายไปเว้ย
อ่า อ่า
ซึ่งมันก็เนี่ยก็จะเหมือนกันก็ถ้าเราพูดชื่อ monster ที่อยากได้3ครั้ง ก่อนที่ฟ้าผ่ามันจะตัด cutscene ออกมาเป็น
แล้วความแย่
ให้เลือก
คือว่าอยากได้ตัวไหนยังไม่รู้ชื่อเลยตอนนี้
ยังไม่รู้ชื่อ
เพราะว่าอยากได้มอนใหม่ท่าน้ำรู้แค่ว่าเป็นมอนใหม่ท่าน้ำแต่ไม่รู้ชื่อก็ไม่รู้ชื่อไงแล้วริวน้ำอ่ะก็รู้ว่าเป็นริวน้ำแต่เราไม่สามารถ
มันชื่ออะไร มัวไง ชื่อมัว
มัวสิ่งเดียวที่ได้ตอนนี้คือมั่วนะคะ
มัว <laughs> ที่ไปพูดมาก็มั่วเหมือนกัน ไม่รู้จะมีคนตั้งใจฟังไหม
ขออนุญาตที่รบกวนหูของคนฟังนะคะ
ก็จะหมดแล้วเนี่ยก็น่าจะ
จะหมดแล้ว
ยากแล้วอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นไปได้ยาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ไม่น่าคำใสนี่หว่า131
อยู่ไหน
น่าจะ131เพราะพี่เห็นคำใสตอนก่อน
อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
เปิดคลิป
อีกสักทีไหมพี่มา
อยากแล้วเอาแค่ผ่าก็บุญแล้วเอาจริง
จริงเหรอ
เผื่อได้แบบเศษไป up skill ไม่ใช่เศษดิ
ใช่ ขอกากอยลมได้ไหมอะ
ได้ monster ไป up skill
ขอกากอยลมได้ไหมกีตาแสงก็ได้
มาลิด คีตาแสงจะเปิดเอาส้มเนี่ยนะ
<laughs> บ้า
มันจะทำยังไงวะ
ต้องฟ้องสกอร์ต้องฟ้องคอมพิวเตอร์เลยไหมถ้าเป็นไงอีกตัวนึงไหมผ่านไหมไม่ผ่านจริงค่ะทุกคนก็
ปุ๊บ จบนะครับ คุ้มแล้วคุ้มมากแล้ว
ผลประกอบการของวันนี้นะคะทุกคนไม่ถึง
ขายของทันทีเลยเกม
<laughs> เกมก็คือผลประกอบการของวันนี้นะคะทุกคนก็คือไม่ถึง300ใบแต่เราได้5ดาวถึง2ตัวแล้วก็ได้ตัวที่อยากได้ด้วยค่ะก็คือตัวพับเพชรนะคะ
สุดยอด 2 ตัว
พับ
200เท่าไหร่นะ71ป่ะ
200ที่ปิดบวกอะประมาณ271ป่ะ
น่าจะ271นะครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆค่ะแล้วก็เป็นตัวที่ได้เล่นนี่
คุ้มมากแล้วได้ตัวไม่ซ้ำได้ตัวใหม่ด้วยไง
แล้วก็ได้องค์
องเนียวลมก็เอ้ยน้ำโทษ
เงียวน้ำ ได้ชิซุกะใหม่ตัวนึงนะคะซึ่งจริงๆแล้วชิซุกะเองอะถือว่าเป็นตัวที่
ใช่
meta มากๆแล้วเหมือนกันก็คือก็ต้องมีอะคือได้ตัวเทพไปก็ขอให้ไปเกิดมาน้องคนนี้ยังไม่ได้และอยากได้นะคะก็สำหรับวันนี้คลิปเนี้ยก็คงจบไปประมาณนี้ก่อนแต่ทุกคนก็อย่าลืมนะคะวันที่25นี้เรามีนัดกันที่ช่องพิชชี่เปิดแสงมืด200กว่าใบดีพิชชี่เองนะคะ
เช็ดหุ่นแล้วอ่ะ ใช่ครับพิชี่ แล้วก็มีสกอร์อื่นๆด้วยก็ประมาณอีกประมาณสัก
ใช่
400ใบ400ใบรวมแถมมันก็รวมจะกลายเป็นทั้งหมด600กว่าใบ
ใช่แล้วประเด็นคือทุกคนเห็นแพ็คนี้ไหม
ไม่ แพ็คว่ะ
เห็นแพ็คนี้ไหม
เป็นเศรษฐีนี่ว่ะฟ้องพ่อ
เห็นแพ็คนี้ไหม อย่าไปโวดก็ทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีแพ็คจุกๆนะคะ
<laughs>
Class Top Up นะคะก็บริการเติมเงินต่างๆที่แบบทุกอย่างสไตล์คนมีคลาสนะคะแล้วก็ autopilot เกี่ยวกับครบวงจร
ใช่ คลาสครับผม
Summoners War ขอลาไปก่อนเท่านี้เพราะว่ากำลังจะไปอัดคลิปนี้ต่อนะคะเจอกัน
เอาอ่านนี้ต่อเหรอ
อัดต่อเลยดิรออะไรอ่ะ
เอาจริงเหรอเนี่ยแล้วพี่ต้องเป็นคน
ทำไมอ่ะ
summon ด้วยไหม
เอาดิ
เอาดีเหรอ
เดี๋ยวจะเปิดแสงมืดอย่างเดียวแค่นั้นเอง
โอเคเพราะจะเอาเก่งแสงมืดก็เปิดแสงมืดไป
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบา ย
แต่มันมีด้วยเหรอคนเก่งแสงมืดก็เก่ง <laughs> ก็เปิดสกอร์